ใส่พอไอมันออก
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สรรหามาฝาก สิพาพี่น้องมานึ่งข้าวนะคะ ด้วยหวดน้อยๆ แบบนี้นะคะ พี่น้อง หวดน้อยๆ แบบนี้ล่ะนี่ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของตำบลโนนสะอาด บ้านสรรหามาฝากนะคะ นี่ เหมาะสำหรับผู้ที่ครอบครัวน้อยๆ เนาะ ครอบครัวน้อยๆ หรือว่าไปเรียนหนังสือ หรือว่าไปอยู่ห้องอยู่หอที่คนบ่หลาย คนกินบ่หลายนะคะ สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งมาวิธีใช้นะคะ ใช้ร่วมกับหม้อหุงข้าว อันนี้ก็คือข้าวที่เฮาแช่ไว้นะคะ บ่หลายนะคะ บ่หลาย ถ้าหลายมันจะแน่นเกินไปเนาะ นำมาแบ่งปันพี่น้องนะคะ มีลูกมีหลานไปเรียนหนังสือ หรือว่าไปอยู่หออยู่หยัง เฮาเทใส่เลยพี่น้อง ข้าวมาแล้วจากถ้วยจากหยังนี่เนาะ ตอนนี้ยังอยู่ประจวบอยู่นะคะ มาเห็นหวดลูกสาว เอาให้ลูกสาวมา เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่พี้เนาะ คนบ่หลาย ก็เลยเอาให้ ค่าลูกอยากข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียว นึ่งหวดใหญ่ก็กินบ่เบิดนะคะ แล้วก็บ่เหมาะที่จะใส่ถ่านใส่หยังนะ เฮาใส่ร่วมกับหม้อหุงข้าวได้นะคะ ที่ดีๆ นำมาฝากพี่น้องนะคะ ถิ่มไว้ก่อนนะคะ ให้มันสะเด็ดจักหน่อย นี่ก็คือหม้อหุงข้าวน้อยนะคะ เหมาะสำหรับกินคนเดียว สองคน สามคนจั่งซี้นะ หม้อหุงข้าวน้อย เฮาก็สิมาใส่น้ำแบบนี้นะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่นี่ อันนี้หุงข้าวเจ้าก็ได้นะคะ หุงข้าวเจ้าก็ได้ แล้วก็เอาซุบใส่เลยนี่พี่น้อง นี่นะคะ ซุบใส่เลยสิ ลักษณะการใส่เนาะ ก็สิซุบใส่เลยแบบนี้ เพราะว่าก้นเพิ่นนี่ เห็นบ่พี่น้อง ก้นเพิ่นน่ะ ก้นเพิ่นสิสูงเด้ บ่คือหวดเฮาทั่วไปเด้ บ่คือหวดใหญ่ๆ เฮาทั่วไป หวดใหญ่ๆ เฮาทั่วไป ตีนเพิ่นสิน้อยๆ นะคะ เพราะเพิ่นเย็บเพิ่นมัดได้ซื่อๆ เนาะ อันนี้เฮาก็สิไปใส่ นี่นะคะ บ่จักคำสิเฮ็ดคลิปอีหยังให้พี่น้องเบิ่งนะคะ บ่ได้เฮ็ดหูกนะคะ มาพี้บ่ได้เฮ็ดหูกเนาะ มาต่างจังหวัด มาหาลูกหาเต้า ก็เสียบไฟเลยนะคะ เสียบไฟแล้วก็จะ บ่รู้ว่ามันใส่ได้บ่ โอเค ใส่ได้อยู่ นี่นะคะ หม้อหุงข้าวน้อยๆ ส่ำนี้นะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็หน่วยใหญ่ นี่ก็คือหน่วยน้อย นี่ เหมาะสำหรับน้อยๆ เนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็นึ่งได้บ่น้อยเด้พี่น้อง นี่ นี่ ซุบลงไปจั่งซี้พี่น้อง ให้มันคาอยู่จั่งซี้ ให้มันคาขอบจั่งซี้ ให้มันคาขอบแบบนี้นะคะ ก็คือใส่อีตัวนี้แทนหม้อนึ่ง ว่าง่ายๆ แต่ว่ามันจะบ่จุ่มนะคะ มันจะบ่จุ่ม เพราะว่าตีนเพิ่นยังหลายอยู่ สาเหตุที่บ่ใส่หลายก็เพราะว่า ถ้าใส่น้ำหลาย ถ้านึ่งหลายใส่น้ำหลาย มันสิเดือดถืกข้าวเหนียว มันจะเฮ็ดให้ข้าวเละนะคะ มันจะบ่แซ่บเนาะ เบิ่งฮอยลูกข้อยก็เฮ็ดเบิ่ง นึ่งมาจนสุกโซนแล้วพี่น้อง บ่ได้น้อยปานใดนะคะ มันสิหาฝามาปิด เสียบปลั๊กแล้วกดเลยพี่น้อง นี่มันจะตุ้มไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ วิธีการใส่เนาะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งว่ามันสิสุกตามเวลาเฮาบ่ ตากินเป็นตาแซ่บบ่ คือนึ่งหวดทั่วไปบ่ บ้านเฮาบ่นะคะ ตอนนี้เฮาก็นึ่งไปประมาณ 10 กว่านาทีนะคะพี่น้อง เฮาก็มาพลิก อันนี้ก็ถือว่าหลายอยู่เด้ มันก็แน่นอยู่พี่น้อง ก็มากลับเนาะ ทีหนึ่ง อุ้ย ก็มากลับ เหมาะสำหรับคนที่มาเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานผู้เดียว หรือว่าไปเรียนหนังสืออยู่หอพักอยู่หยัง ครัวบ่ใหญ่ แต่ส่ำนี้ก็ได้หลายเด้พี่น้อง นึ่งทุกเทื่อนี่สินึ่งน้อยๆ ไง สองสามปั้นเนาะ เทื่อละอัน แช่เทื่อละถ้วย แช่เทื่อละอันถ้วยน้อยๆ ก็ได้กินแล้วพี่น้อง เอาไว้มื้อใดบ่อยากออกบ้านเนาะ บ่อยากไปหาซื้อ มื้อใดพักผ่อนขี้คร้านออกบ้าน แช่ใส่ถ้วยไว้ ถ้วยน้อยๆ ก็ลุกขึ้นมานึ่งถิ่มไว้ นี่เริ่มได้แล้วพี่น้อง กลับไป สุกแล้วเด้อ สุกแล้วพี่น้อง ใช้ดีพี่น้อง ใช้ง่ายสะดวก บ่แฉะพร้อมเด้ ไม่แฉะ นึ่งอีกหน่อย นึ่งอีกหน่อยนะคะ นี่ก็คือสุกแล้วนะคะพี่น้อง สุกแล้วเห็นบ่ มันสิได้ข้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นุ่มๆ บ่แฉะนะคะ บ่แฉะ ข้อควรระวังก็คืออย่าให้น้ำแห้งนะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ เฮานึ่งวิธีนี้มันจะบ่ตัด มันจะบ่ตัด หม้อนึ่ง หม้อหุงข้าวมันจะบ่ตัดนะคะ เฮาต้องกะเอา คือเฮานึ่งหวดนึ่งแก๊สทั่วไปนี่ล่ะพี่น้อง ระวังอย่าให้น้ำแห้งเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเฮาพอแล้วเฮาก็ถอดปลั๊กเลยนะคะ ถอดปลั๊กแล้วก็จะมาใส่กล่องข้าว ไปใส่ในกล่องเลย ใส่เพราะไอมันออก เห็นบ่ หม่องก้นๆ นี่ก็บ่เสีย บ่นี่เด้ เพราะว่าน้ำมันบ่ถึง นี่ก็ยังสิเป็นเม็ดสวยๆ อยู่จั่งซี้นะ น้ำบ่เสีย น้ำบ่ถึง เพราะว่าก้นมันสูง เดี๋ยวค่อยมาแคะเอาใหม่ เดี๋ยวส่ายก่อนนะคะ ส่ายเอาไอออกอีกหน่อย นี่ถือว่านึ่งหลายหนึ่งได้หลายเติบอยู่นะคะ ได้กล่องหนึ่งพอดีพี่น้อง กล่องหนึ่ง ส่ายเอาไอออก เนี่ย นึ่งหลาย นึ่งหลายไว้ใช้เวลา คันนึ่งกินผู้เดียวสองคนแฮ่งสิแป๊บเดียวสุก แป๊บเดียวสุกนะคะ เรียบร้อย สูตรเด็ดเคล็ดลับนำมาดีๆ มาฝากพี่น้องนะคะ แค่เคล็ดลับ เห็นไหม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องนะคะ บ่หลายก็น้อยเนาะพี่น้องนะ นำมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ ก็อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า สำหรับอันนี้เราก็ไปล้างซะ บ่ล้างก็แกะออก แกะออกก็ได้อีก คือเก่านะคะ